ทุกคนวันนี้ AIS ครับเปิดตัว V Avenue Avatar Park นะครับให้ทุกคนเข้ามาสร้างอวตารแล้วก็เดินเล่นในโลกเสมือนเป็นแบบ Metaverse ได้แล้วนะครับผมโดยการที่เราเข้ามานะครับที่ตัว vavenue.co/avatarpark นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูนะครับ v-avenue.co/avatarpark นะครับ พอเข้ามาแล้วครับก็จะเจอหน้านี้เลยนะครับผมเราก็จะมาเจอครับการบอกว่าเราสามารถสร้างนะครับตัวการ์ตูนเสมือนของเรานะครับแล้วก็สามารถเลือกนะครับผมในส่วนของ park ได้นะครับแล้วก็เข้าไปเดินเล่นได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำไงบ้างนะครับ นี่ครับเริ่มต้นมานะฮะ เปลี่ยนตรงใบหน้าได้นะครับ ทรงผม เสื้อ กางเกง รองเท้า accessory ครับผมนะครับใส่หูฟังไว้ได้ครับ มี prop ด้านซ้ายด้านขวานะครับ เสร็จแล้วเราก็ สามารถที่จะพิมพ์ชื่อนะครับผม แล้วก็ get start ได้เลยครับ เราเลือก park กันครับลองไป park ที่1ดูนะครับ เข้ามาแล้วครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ใน Avatar Park แล้วนะครับ เวลาจะเดินไปไหนนะครับก็ใช้เมาส์คลิกครับผมเขาก็จะวิ่งไปตรงนั้นนะครับ วันนี้ครับเราจะพูดคุยก็สามารถพิมพ์ที่กล่อง text box ได้นะครับผม นี่เลยนะครับแล้วก็วิ่งไป สักพักเราก็หมุนดูนะครับรอบตัวเองได้เลยนะครับ ตรงนี้มีปุ่ม Action ครับผม กดเข้ามานะครับทำท่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับนี่นะฮะเราสามารถหมุนมาดูด้านหน้านี้ได้ครับผม โบกมือนะครับ มีการกดอกนะครับท่าเต้น อย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเดินไปดูต่อได้ครับผมครับนะฮะ อย่างนี้ได้เลยครับ สามารถทักทายเพื่อนๆได้นะครับผม say hello กันได้ทุกคนเลยนะฮะ ก็สามารถมีดูที่แวะจอดดูรถนะครับ ลองขึ้นไปข้างบนดูครับ ในโลก Metaverse นะครับ เราก็สามารถที่จะมาคลิก action อย่างเมื่อกี้ได้เลยนะครับผม ยังไงก็ ลองเข้ามาลองเล่นกันดูนะครับ ในโลก Metaverse ของเราครับ